สูบน้ำ เป็นระบบ สูบน้ำ เป็นมอเตอร์คู่ การส่งน้ำ การดูดน้ำจากบ่อ นะครับดูดมาเสร็จปุ๊บ ก็ เข้ามาที่มอเตอร์ สองตัวสองตัวนี้ก็คือเพื่อที่จะ ผัดสับเปลี่ยนกัน ถ้าเป็นระบบ การให้น้ำทางการให้ปุ๋ยทางน้ำนะก็มีสายนี้ ต่อเข้ามา มา ถังนี้นะเราก็ ใส่ปุ๋ยในถังถังนี้ อันนี้ก็สามารถ เปิดน้ำทิ้งได้ นะถ้าเราจะให้ปุ๋ยก็ เปิดวาล์วนี้ กับวาล์วนี้ นะ เดี๋ยวมาดูการเปิดเลย ปึ๊บ แล้วก็เปิดตรงนี้ นะน้ำก็ ดูดไป น้ำนี้ก็ น้ำในถังนี้ก็จะลง ลง ลง ลงตาม อ่า แล้วก็ไหลลง ลงตรงนี้ก็คือปุ๋ย อยู่นี้ ดังนั้น การเติมนะเราก็เปิด เปิดก๊อกนี้ สวัสดีครับเป็น ระบบ สูบ น้ำ แบบสองมอเตอร์ อันนี้คือถัง ให้ปุ๋ยทางน้ำแล้วก็มีแอร์เวย์ ตรงนี้ นะครับสองอัน มาดูหลักการกัน ดังนั้นเราเปิดปั๊มแล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็น้ำก็ไหล ไหลจากบ่อคือท่อเส้นนี้ ท่อเส้นนี้ไหล ไหลดูดจากบ่อ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ก็เข้าปั๊ม แล้วก็เข้าสายนี้ ลงมาที่แอร์เวย์ แล้วก็ส่งไป ที่สวน นะครับอันนี้ ก็วนมาท้ายท้ายรถนู้นก็ก็ ตรงนี้ อันนี้ก็ น้ำออก น้ำออก เยอะเลยตรงสวน ครับ ดังนั้น ดังนั้น การให้ปุ๋ยทางน้ำก็ เติมจากตรงนี้ นะ แล้วก็มาทำการเปิด เปิดวาล์วนี้ ไป ไปนิดนึง นะครับไปประมาณครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งปุ๋ยก็จะไหลไหลเข้าท่อ ท่อส่ง ดังนั้นน้ำ น้ำ น้ำปุ๋ยนี้ปุ๋ยน้ำนี้ก็ ก็จะไหลลง ดังนั้นเราก็ต้องเติม เติมตรงนี้ไปด้วย เติมไปด้วย นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเปิด ในอัตราที่ ที่เท่ากัน ที่เท่าเท่ากันคือหมายความว่าเปิด เปิดวาล์วนี้ กับวาล์วปล่อยน้ำ ในอัตราที่ใกล้เคียงกันนะครับถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิด ปิด ปึ๊บ ไม่ให้ปุ๋ยก็ปิด ปิดก็ ก็หยุดการทำงาน นะครับอันนี้คือระบบ ระบบ การให้น้ำ ปุ๋ยทางน้ำ ตรงนี้ ตรงสวน นะครับก็ ก็ประมาณนี้ นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ